สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ ทเวนตี้วัน Shotgun ข่าวสั้น แปด นาทีนะครับ เย่นะ ก็รายการข่าวเช้าแบบนี้นะฮะที่จะมาอัปเดตข่าวสารยามเช้ากันเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นในส่วนของผลการแข่งขันก็แล้วกันนะที่ต้องบอกว่าเยอะมากแล้วก็ช็อกเหรอจะจะใช้คำว่าช็อกก็ได้นะครับก็ได้ก็ได้เลยนะครับนะกับแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเชลซีด้วยนะครับนะ <coughs> แต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับพี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์นะไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เออโอ้โหทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อคืนผมผมไม่ได้ดูบอลเลย <coughs> ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ว่าพอตื่นมาเนี่ยก็ไม่นึกว่าจะขนาดนี้นะครับไม่นึกว่าจะขนาดนี้คู่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คงจะเป็นเนี่ยแหละแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่านะครับนะจริงๆเนี่ยเชลซีกับแมนยูมันมันเป็นบิ๊กแมตช์นะมันเป็นบิ๊กแมตช์แล้วมันควรจะได้แบบ spot ได้โฟกัสไปเยอะๆแต่สำหรับผมอะ แมนซิตี้เท่านั้นเลยอะนะครับเมื่อคืนซิตี้ก็แพ้วิลล่านะครับไปหนึ่งต่อศูนย์นะซึ่ง <coughs> เมื่อกี้ถามอีฟอยู่แล้วก็อีฟได้ดู อีฟบอกว่า วิลล่าเล่นดีมาก วิลล่าเล่นดีมากในขณะเดียวกันซิตี้ก็ถือว่าทำได้ไม่ดีพอมีปัญหาต่างๆซึ่งเนี่ยพอเรามาดูสตรง stat ต่างๆหลังเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ <coughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันกับเอ่อแมนซิตี้นะครับแต่ว่าในภาพรวมของเกมเนี่ยนะครับพวกเขามีโอกาสยิงน้อยมากเพียงแค่สองครั้งนะครับส่วนวิลล่าเนี่ยมีถึงยี่สิบสองครั้งครองบอลก็น้อยกว่านะครับนะทัชเอ่อสัมผัสบอลกับเขตโทษก็น้อยกว่านะครับนะแล้วก็ ยิงไม่ได้ด้วยนะครับวิลล่าชนะไปได้นะครับหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยของลีออนไบลี่นะครับซึ่งก็ ถือว่าอย่างที่บอกแหละนะครับก่อนเกมเนี่ยก็แอบหวังนะครับว่าวิลล่าจะมาช่วยแชร์แต้มซิตี้ให้หน่อยนะเสมอก็พอใจแล้ว นี่พวกถึงชนะเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันก็แล้วกันนะครับนะ <coughs> แล้วก็ถ้าเป็นคู่อื่นๆก็จะมีไบรตันนะครับนะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองหนึ่ง นะครับคริสตัลพาเลซก็แพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ ฟูลแลมนะครับเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์ไป ห้าศูนย์ เลยนะครับลิเวอร์พูลนะอันดับสองก็ชนะเชฟฟิลด์ไป สองศูนย์ นะครับได้ประตูจากเวอร์จิลฟานไดค์แล้วก็โดมินิกโซโบสไลนะครับส่วนบิ๊กแมตช์ครับแมนซิตี้เอ่อแมนยูนะครับนะเจอกับเชลซีนะครับก็เป็นแมนยูนะที่สามารถชนะไปได้นะครับสองต่อหนึ่งนะโดยได้สองประตูจากสกอตแม็กทอมิเน่เลยนะยิงสองเลยนะส่วนเชลซีเนี่ยได้ประตูจากโคพาเมอร์นะครับก็ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจเทนฮากไปอีกหนึ่งนัดใหญ่ๆเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้เล่นในบ้านแบบนี้แล้วคุณเอาชนะเชลซีได้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ ก็โอเคเป็นเป็นสามแต้มที่สำคัญอยู่แล้วแน่ๆเลยอะนะครับนะเออก็อ่ะถือว่ายินดีด้วยแล้วกันกับแฟนแมนยูนะครับเออเย่เย่เย่นะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ข่าวสารกันหน่อยดีกว่านะครับ <coughs> ล่าสุดเนี่ยนะมันก็มีประกาศ Official ออกมาเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนะว่ามิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือหนุ่มของเราเนี่ยนะฮะจะต้องโดนแบนในเกมหน้านะครับที่เราจะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับเนื่องจากว่าเพิ่งโดนใบเหลืองมาในเกมล่าสุดนะครับนะที่ไปนั่นน่ะชนะลูตันแล้วก็ช่วงท้ายเกมวิ่งฉลองดีใจนะครับนะก็โดนใบเหลืองไปเนื่องจากแบบฉลองดีใจเกินเหตุนะครับดีใจเกินเหตุออกจากนอกกรอบเทคนิคนะซึ่งก็สำหรับผมเนี่ยผมผมไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเออมันก็เป็นกฎที่ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเออมันไม่ให้ออกจากนอกกรอบนอกกรอบเขตเทคนิคอะเนาะก็เข้าใจได้นะครับแล้วพอคุณออกไปคุณทำผิดกฎแล้วโดนใบเหลืองก็เข้าใจได้แต่ประเด็นคือนิดเดียวเหมือนเดิมเลยครับ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้อาร์เตต้าไม่ใช่คนแรกนะครับเมื่อเดือนก่อนไบรตันแบบนี้เลยเดอะซาบี้นะครับวิ่งออกไปครึ่งสนามเลย ไม่โดนอะไร <laughs> ก็อืมกฎอ่ะมันดีแล้วนะครับนะกฎมันดีแล้วถูกต้องแล้วนะครับควบคุมความเรียบร้อยแต่ประเด็นคือปัญหาคือผู้คุมกฎเนี่ยแหละนะครับที่แม่งแบบ แบบเดาใจมึงไม่ถูกเลยอ่ะอยากจะแจกก็แจกอยากจะไม่แจกก็ไม่แจกนะครับดังนั้นก็ถ้าหากว่าพี่ๆแบนผมเนี่ยนะครับถ้าหากว่าพี่ๆแบนกุนซือผมเนี่ยกุนซือทีมอื่นถ้าเกิดว่าทำเหมือนกันเนี่ยพี่ๆก็เอาให้เหมือนกันเด้อนะจ๊ะ เอฟ เอ เวน <laughs> นะครับอ่าแล้วก็อ่ะมากันที่ในส่วนของ stat หลังเกมซิตี้หน่อยแล้วกันนะมีมีภาพนี้มานะครับจากสควอก้าเอามาให้ดูกันนะครับในเกมนี้ทุกคนเนี่ยดูดิสถิติต่างๆนะครับวิลล่าเหนือกว่าซิตี้เยอะมากค่า เอ็กซ์ จี นะครับนะ เอ็กซ์ จี เนี่ยวิลล่าเนี่ยมีค่า เอ็กซ์ จี ถึง สองจุดศูนย์สี่ นะครับส่วนซิตี้เนี่ยมีไม่ถึงหนึ่งเลย ศูนย์จุดแปดสาม นะครับโอกาสยิงเนี่ยวิลล่ายี่สิบสองครั้งซิตี้แค่สองครั้งยิงเข้ากรอบนะครับวิลล่ายิงเข้ากรอบไปถึงเจ็ดครั้งซิตี้ยิงเข้ากรอบสองครั้งนะครับนะแล้วก็สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับซิตี้เนี่ยสิบสามครั้งส่วนวิลล่าเนี่ยสามสิบหกครั้ง นะครับครองบอลเนี่ยโอเคซิตี้ซิตี้อาจจะครองบอลเยอะกว่านิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรลูกเตะมุมนะครับวิลล่าหกครั้งซิตี้ศูนย์ครั้ง คือเป็นอะไรที่แบบเหนือกว่าทุก กระบวนท่าเลยนะครับนะผมเมื่อคืนก็ ผมก็อาจจะยังไม่ได้พูดอะไรมากนะเพราะว่ายังไม่ดูนะครับแต่เดี๋ยวว่าจะดูย้อนหลังแน่ๆแหละเกมนี้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นวิลล่ามันจะขนาดไหน นะครับนะ <laughs> เออนะแล้วก็อ่ะไหนๆก็พูดถึงวิลล่าแล้วก็ขออนุญาตบิวซะหน่อยก็แล้วกันนะครับในภาพนี้หลายคนน่าจำได้นะเกมเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เราชนะวิลล่าในบ้านเนี่ยไป สี่สอง นะครับผมเองก็เพิ่งรู้นะว่าวิลล่านะครับตอนนี้เล่นในบ้านมาแล้วทั้งหมดสิบสี่เกมนะครับนะสิบสี่เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยเกมล่าสุดที่เขาแพ้ในบ้านตัวเองเนี่ยก็คือเกมนี้ ที่เราชนะไป สี่สอง เมื่อปีที่แล้วดังนั้นแหม โอ้โหหลังจากแพ้เราคือเขาไม่แพ้ใครอีกเลยอ่ะแล้วอาทิตย์หน้านะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แม่งโคตรน่าดูเลยอ่ะนะครับกับวิลล่าและอาร์เซนอลนะตอนนี้ถือว่าวิลล่านี่มันร้อนแรงจริงๆนะครับอูไนเอมิลี่นะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ขออนุญาตแถมนิดนึงแล้วกันนะเกี่ยวกับข่าวซื้อขายนะครับนะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ <coughs> มันมีดีลที่จะเรียกว่าไงเซ็นสัญญาล่วงหน้าเหรอนะครับนะเรียบร้อยแล้วกับบาเยิร์นมิวนิกนะกับไบรอันซาราโกซานะครับนะปีกดาวรุ่งชาวสเปนนะครับซาราโกซาเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยโรมาโน่เขาบอกว่า ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยซาราโกซาเนี่ยจะยังคงอยู่กับกรานาดาต่อนะคือเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้านะครับนะโดยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านยูโรเอง ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับถูกมากๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยรู้จักซาราโกซาเนี่ยนะลองไปหาคลิปดูไปหาประวัติดูเด็กคนนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คิดบอลสเปนที่แม่งของดีนะครับและบาเยิร์นได้ได้ของดีมาด้วยราคาแค่นี้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับนะจะซื้อมาปั้นใช้ยาวๆ หรือซื้อมาแล้วขายต่อกำไรแน่ๆนะครับนะกับไบรอันซาราโกซานะครับ อ่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับรายการข่าวเช้าของเรานะครับนะอย่างที่บอกว่าเมื่อคืนไม่ได้ดูเกมเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันอารมณ์ขนาดไหนแต่แค่เช็คแค่ผลสกอร์นี่ก็ว้าวแล้วอะนะครับเออนะโอเค ทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้ก็คงจะมาไลฟ์เหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเพราะยังนึกไม่ออก <laughs> นะครับนะโอเค ไปแล้วครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย